สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Car Garage ช่องของคนรักยานยนต์และเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์สุดแรงหรือรถถังสุดโหดที่นี่เราจัดเต็มทุกคลิป ถ้าคุณชอบเรื่องของแรงม้าระเบิดเสียงและพลังงานขั้นสุดกดติดตามเลยตอนนี้ เราจะพาคุณไปดูลึกถึงจุดเดือดของโลกยานยนต์และกองทัพ พร้อมแล้วไปกันเลย ขีดขีดขีด 2026 ประเทศไทยประกาศขุมพลังใหม่ ไม่ใช่รถถังธรรมดาแต่คือ M60A3 พร้อมระบบมิสไซล์ติดตัวที่เปลี่ยนสมดุลกองทัพในอาเซียน แล้วราคาล่ะ หลัก 10 ล้านเหรอ หรือมากกว่านะ ในปี 2026 กองทัพไทยได้สร้างความตื่นเต้นให้วงการอาวุธอีกครั้ง กับการอัปเกรดรถถัง M60A3 รุ่นเก่าให้กลายเป็นรถถังมิสไซล์สมรรถนะสูงสุดในภูมิภาค การพัฒนาในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการบูรณะ หรือเปลี่ยนเครื่องยนต์แต่คือการแปลงโฉมทั้งระบบเปลี่ยนจากรถถังเก่า เป็นอาวุธสงครามอนาคต M60A3 เดิมเป็นรถถังที่กองทัพไทยใช้มาตั้งแต่ยุค 90S น้ำหนักราว 50 ตันมาพร้อมปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร และระบบควบคุมไฟฟ้าที่ล้ำหน้าสำหรับยุคนั้น แต่ในปี 2026 มันเปลี่ยนไปมากกว่านั้น การปรับปรุงในครั้งนี้รวมถึงการติดตั้งระบบมิสไซล์นำวิถีแบบ Fire and Forget ที่มีระยะยิงไกลถึง 8 กิโลเมตร ใช้เทคโนโลยีอินฟราเรดและเลเซอร์นำวิถี ซึ่งสามารถล็อกเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในสภาพอากาศเลวร้าย ลองจินตนาการ รถถังที่สามารถยิงมิสไซล์ใส่เป้าหมายทางอากาศระดับต่ำ เช่นเฮลิคอปเตอร์หรือโดรนต่อสู้ UAV นี่ไม่ใช่แค่รถถังอีกต่อไปแต่มันคือแพลตฟอร์มยิงอาวุธเคลื่อนที่ได้ อีกหนึ่งจุดเด่นคือการเสริมเกราะแบบ ซึ่งสามารถดูดซับแรงระเบิดจาก RPG และได้อย่างยอดเยี่ยมเพิ่มความอยู่รอดในสนามรบ ภายในรถถังยังมีการเปลี่ยนระบบควบคุมทั้งหมดให้เป็น digital cockpit พร้อมระบบ AI ช่วยเล็งเป้าวิเคราะห์ภูมิประเทศและคาดการณ์ทิศทางศัตรูแบบเรียลไทม์ Visual Split Screen OVS New Cockpit นอกจากนี้ยังมีการเสริมระบบ CCISR ซึ่งย่อมาจาก Command Control Communication Computer Intelligence Surveillance and Reconnaissance หรือพูดง่ายๆ คือระบบควบคุมการรบแบบเครือข่าย ที่ทำให้รถถัง M60A3 คันนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบสงครามแบบ Network Centric Warfare ตอนนี้มาถึงคำถามที่หลายคนอยากรู้มากที่สุด แล้วราคาล่ะ ราคาต่อหน่วยของ M60A3 รุ่นอัปเกรดพร้อมมิสไซล์นั้นอยู่ที่ประมาณ 4.2 ล้านดอลลาร์อเมริกา หรือราว 152 ล้านบาทไทยต่อคัน โดยราคานี้ยังไม่รวมค่าฝึกนักขับและอะไหล่สำรอง หากเทียบกับการซื้อรถถังใหม่อย่าง M1A2 Abrams หรือ Leopard 2A7 ซึ่งมีราคาสูงกว่า 300 ล้านบาท รถถัง M60A3 อัปเกรดจึงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากสำหรับกองทัพที่ต้องการเพิ่มศักยภาพในงบประมาณจำกัด และที่สำคัญรถถังรุ่นนี้ยังสามารถผลิตหรือประกอบในประเทศได้บางส่วนทำให้ลดการพึ่งพาต่างประเทศและเสริมสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศไปในตัว แล้วทำไมกองทัพไทยถึงเลือกใช้ M60A3 แทนที่จะเปลี่ยนไปใช้รถถังใหม่ทั้งหมด เหตุผลคือกองทัพไทยมีรถถัง M60A3 อยู่แล้วมากกว่า 100 คันการอัปเกรดเพียง 30-40% ของจำนวนทั้งหมดจึงเป็นทางเลือกที่ประหยัดและยังสามารถใช้งานได้ยาวอีก 10-15 ปีข้างหน้า อีกเหตุผลหนึ่งก็คือภูมิประเทศของประเทศไทยนั้นมีลักษณะเป็นป่ารก ทุ่งนาและภูเขาการใช้รถถังหนักอย่างอาบแรมอาจไม่เหมาะสมเท่ารถถังขนาดกลางอย่าง M60A3 ที่สามารถเคลื่อนที่ได้คล่องตัวกว่า และดูแลรักษาง่าย ในอนาคตกองทัพยังมีแผนติดตั้งระบบป้องกันตัวแบบ Active Protection System เช่น Iron Fist หรือ Trophy เพื่อป้องกันมิสไซล์ต่อต้านรถถังอีกชั้นหนึ่ง ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยไม่ได้เพียงแค่ตามเทคโนโลยีโลก แต่กำลังผสมผสาน เทคโนโลยีเก่าใหม่ให้เข้ากับยุทธศาสตร์ของตนเองอย่างลงตัว สุดท้ายนี้ M60A3 อาจจะดูเป็นแค่ รถถังเก่า จากมุมมองของใครหลายคนแต่หลังจากปี 2026 เป็นต้นไปมันจะกลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ขององค์การป้องกันประเทศที่ทั้งอัจฉริยะ มีประสิทธิภาพและราคาย่อมเยา ขีดขีดขีด OUTRO Music Fade In B-roll Montage of Tank Exercise Auto Car Garage Logo ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Auto Car Garage ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะพาไปดูอะไรแรงๆอีกเพียบอย่าพลาดเด็ดขาดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ